ที่เคยเห็นในคลิปอะที่เดิม นะฮะเป็น
ที่ไหนอ่ะ
ที่พวกเลือกเพลงนี้เนี่ยเพราะว่า ฟุกกับน้ำตาลเนี่ยเคยดูหนังด้วยกันแค่สองเรื่องหนึ่งในนั้นคือรักจัง แม่รู้ยังอะ
แม่ไม่รู้ แม่รู้แล้ว แม่รู้แล้ว
แม่ มีเพื่อนไปด้วยนะ
ไม่เป็นไรเหรอ
มีมีเพื่อนน้ำตาลไปด้วย
มีเพื่อนมีเพื่อนหนู
อะไร
นุ่นไปนุ่นไปกับเรา ไป
ป้าอ่า อย่างนี้สวยสิอ่ะ ไม่ได้หรอกคนเราจะรักกันไม่ต้องไปแคร์อะไรหรอกน้ำตาล เออ เราก็ทำไปแล้วด้วย เออ อะไรนะ Employee of the Month ชื่อยากแต่จำได้
ลืมไปแล้วอ่ะ
จำได้หรือเปล่า
เออจำไม่ได้อะ
เฮ้ย แต่ในเพลงเนี่ยคือความหมายเนี่ยที่เดิมครับ คือผู้อยากจะบอกว่ายังไงเนี่ย ฟุก และน้ำตาลเนี่ยแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยก็จะอยู่ที่เดิม นะครับผมสำหรับทุกคนเสมอครับ ช่วยร้องด้วยนะ พบว่าที่นอนทุกเช้า กับเรื่องราวที่ฝัน ฝันเรื่องเดิมไม่เคยเปลี่ยน
ฉันมันไม่เคย
ร้องได้ไหมครับ
วันแต่เธอจะ
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับผม
ลืมว่ามีคนเฝ้าคอย
รู้ไม่รู้ว่าวันไหนฉันจะเจอแต่ที่ฉันไม่เคยเผลอเก็บเธอไว้เพียงคนเดียว
ใจ ขอรอที่เดิม แม้ วันคืนและวันเวลาจะพาเปลี่ยนเวียนหมุนไป ขอเธอจำเอาไว้ว่าหัวใจ อยู่ที่เดิม
ขอบคุณวงฟิวเจอร์นะครับผม แดนเซอร์จากสวนสุนันทานะครับ สัมผัสที่เคยได้คุ้น ไออุ่นทำให้ฉัน ฝันเรื่องเดิมไม่เคยลืม นั่งนับก่อนแต่วันและคืน
วันว่าเธอจะลืม ลืมว่ามีคนเฝ้าคอย
รู้ไม่รู้ว่าวันไหนฉันจะเจอดังๆนะครับ ที่ฉันไม่เคยเผลอเก็บเธอไว้เพียงคนเดียวก็
ใจ ขอรอที่เดิมแม้ว่าคืนวันเวลาจะพาเปลี่ยนเวียนหมุนไป
ขอเธอจำเอาไว้ว่าหัวใจ
ยืนอยู่ที่เดิม
ที่สำคัญนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมทั้ง เอฟ ซี นะฮะแล้วก็ น้ำตาล เอฟ ซี ด้วยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ เรือนด้วยนะฮะ รู้ไม่รู้ว่าวันไหนฉันจะเจอแต่ที่ฉันไม่เคยเผลอเก็บเธอไว้เพียงคนเดียวก็
ขอรอที่เดิมแม้ว่าคืนวันเวลาจะพาเปลี่ยนเวียนหมุนไป
ขอเธอจำเอาไว้ว่าหัวใจ ยังอยู่ที่เดิม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากครับผมขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมนะครับขอบคุณพ่อบ้านพันทิพย์ด้วยนะฮะ แล้วก็ขอบคุณคนจัดด้วยครับผมขอบคุณมากครับ